สวัสดีครับ ครับหลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของช่องสัญญาณต่างๆนะครับที่มีอยู่ใน Fruity Loop แล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ครับเราก็จะนำช่องสัญญาณเพิ่มเติมเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำการ Remix Sound ต่างๆนะครับ ครับที่โปรแกรม Fruity Loop ครับจะมี Channel นะครับเราทำการเลือก Add One เข้ามานะครับในที่นี้เราจะทำการทดลองนะครับ เลือกในส่วนของ Drum Max เข้ามานะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ Drum Max นะครับ Drum Max Demo Version ตัวนี้นะครับ มีวิธีการที่จะใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ทำการเลือก Channel นะครับ และทดลองเพื่อที่จะเล่น sound ของ Drum Max นะครับ ครับก็จะเป็นลักษณะของ sound ที่เป็นกลองนะครับคราวนี้ครับ Drum Max ก็จะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะโหลดเอา pattern เข้ามาได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมโหลดเอา pattern ของ Hip Hop เข้ามานะครับตัว Drum Max ก็จะมีการ สามารถที่จะนำเอา pattern ต่างๆ ซึ่งมีอยู่หลากหลายนะครับ มาทำการทดลองเพื่อที่จะทำการ loop sound นะครับ เพื่อที่จะทำการทดลองในการเล่นเสียงต่างๆนะครับ นอกจากนี้ครับยังสามารถที่จะปรับแต่ง นะครับค่าต่างๆในช่องสัญญาณได้นะครับ ค่าความถี่ของเสียงต่างๆ ตามความต้องการของเรานะครับ และนี่ก็คือ นะครับความพิเศษที่มีอยู่ในโปรแกรม Fruity Loop ครับ